คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง ไม่แนะนำให้เล่นตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้ชายคัมแบ็คของเรากันอีกเหมือนเดิมคุณผู้ชม วันนี้เรามาอยู่ในเกม Way of Qilin นะครับผมหรือกิเลนของเรานี่เองครับผมนะ กับทุน หนึ่งพัน บาท วันนี้ขออนุญาตมาเยอะกว่าปกตินิดนึงคุณผู้ชม ขออนุญาตใส่สุดไปที่เป็นสิบบาทก่อนเลยคุณผู้ชมที่ สามสิบ หมุนครับผมพร้อมแล้วก็ let's go กันเลยคุณผู้ชม ใส่โบเข้าไปด้วย ก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไอ้ชายคัมแบ็คไว้ด้วยคุณผู้ชม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม พร้อมแล้วก็มาลุยกันในเกมเลย ขออะไรสวยๆวันนี้ ขอยาวๆหน่อยนะกิเลนลูกรัก scatter มาสองแล้ว โอเค ถือว่าเปิดมา พอได้ยิ้ม พอได้ยิ้มเพื่อน พอได้ยิ้ม เออ สำหรับใครที่รับชม จบแล้วสำหรับคลิปนี้นะคุณผู้ชมนะ ก็ไปดูที่ช่องไอ้ชายคัมแบ็คสองได้กันต่อเลยนะครับผมแบบต่อเนื่องและเต็มหน้าหนึ่งดอกคุณผู้ชม แล้วยังไง ถือว่าเปิดได้ดีลูกรัก ถือว่าเปิดได้ดีสามร้อยโอเค พอได้ไปต่อเพื่อน พอได้ยิ้ม ปึ๊บยังไง ยังไงเจมาสวยๆแล้วอูไหลต่ออยู่แล้วเป็นวายหยอกนี้งาม สวย ต่อไหมต่อ โอเค อีกสองพัน คือวันนี้เราได้เท่าไหร่เราจะออินให้หมดนะคุณผู้ชมนะ เพื่อความสุดความมัน ปัดได้เท่าไหร่ออินหมดคุณผู้ชมวันนี้ เรามาลุ้นกัน ปั๊บ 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 ปั๊บโอ้โหหลังจากแตกก็แดกยับ ถามจริง ลูกรัก เป็นเรื่องแล้วไงไหลเจเจ โอ้แล้วพวกไอ้เคมาแล้ววีวายไปต่อได้อยู่ โอเคห้าสิบบาท หรืออะไรอ่ะคุณผู้ชม มันน้อยจังวะ โอ้ก็ยาวๆเลยเพื่อน โอเคไหลแล้วมีวายดอกนี้ กำกามแล้วเป็นวายต่อแล้วเจออกแน่ๆแล้วก็ผลักไปด้วยแล้วสิบไปด้วยเอาแล้วมีวายแบบคอมโบคอมจอยคอมโบคอมจอยอีกหนึ่งดอก โอเคสวยมากสวยมากสวยมาก สวยมากคุณผู้ชมไหลอยู่ ไหลต่อ สวยมากดอกนี้ลั่นไปดี เจ็ดพันเอาดิเปิดมาสวย เปิดมาสวยมาก เปิดมาสวยมาก ไหล เออ ไหลร้อย โอเค มาสวยมากเพื่อน มาสวยมากลูกรัก ปึ๊บ โอเคเต็มหน้าหนึ่งหรอกคุณผู้ชม โอเคสวยมากสวยมากสวยมาก ลั่นไปที่อีกสองพันคุณผู้ชมสวยมาก ไวเหมือนโกหก ไวมันโกหกแต่ก็ลั่นมาสวยมากคุณผู้ชม คือบวกเท่าไหร่เราจะออินครับคุณผู้ชมวันนี้นะ ตั้งแต่ต้นเกมเลย แล้วบวกตั้งแต่ต้นเกมเลยเพื่อนวันนี้ <laughs> หรือเราจะใส่สุดแต่ต้นเกมเลยวะเพื่อน อุ้ย ขอให้บวกนี้ตลอดเกมเถอะ ไม่ใช่ว่าหลังๆแล้วดูดยับเลยนะเพื่อนนะ ยังไง โอเค ปั๊บ สวยสวยๆหน่อย สวยๆหน่อย รุ่นใหญ่รุ่นโตเอสวยๆแล้วหมูวายแน่นๆดอกนี้วายแน่นๆอีกหนึ่งดอกคุณผู้ชมแล้วไหลไหลลื่นที่คิวแล้วไปกันต่อ โอ้แล้ว ลั่นไปอีกหมื่นสาม กับเบ็ดสิบบาทบ้ามาก ยังบ้าเลยคุณผู้ชม อ้าวเรียกขอยัดชิมเลยแล้วกันนะดีกิเลน โอ้โหถือว่าเปิดได้สวยปั๊บ ปั๊บ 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 เฮ้ย เฮ้ย ไหลลื่นไหลลื่น ผิวผิวโอ้ไหลผิวแบบผิวแบบไหลลื่นแบบไหลลื่น แบบไปต่อ แบบสุด โอเคแถวสามโอ้โหยังได้คิวอยู่ โอเคยังมีไว้ไปต่อคอมโบคอมจอยคอมโบคอมจอย เต็มหน้าหนึ่งดอกคุณผู้ชมเอาดิ โอเค อีกห้าพันทำไมมันเปิดมาสวยจังวะเพื่อน แปลกๆไหม มีกลิ่นไหม แรกๆกับมาดีหลังๆแล้วไม่เอาอะไรเลยแบบเออ เอ้ยหรือเราจะพอเลยคุณผู้ชมหรือเราจะเลิกเลย <laughs> เหลี่ยมไงเหลี่ยมทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรักไง เออยังไงอีกสิบหมุนเลย เดี๋ยวจะเข้าไปชิมกันก่อนเลยคุณผู้ชม เราชิมกันก่อนเลยปะ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเก็บไปออินท้ายเกม อุ๊ยแล้วมีวายดอกนี้ขอบโบขอบจอย โอ้ยดอกละห้าพันดอกละเจ็ดพันดอกละหมื่นเอาสิ สามสิบเรา โหดมาก แล้วเป็นเค แล้วบีเคไปแถวแรก แล้วบีเคไปแถวแรก บีเคคุณผู้ชมเต็มแรกหนึ่งดอกแล้ว โอเคไหนยู่ โอ้ยไม่มีคิวแถวแรกคุณผู้ชม มาดิจ้า ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บแล้วมีวายไหลลื่น ไหลลื่นที่เจ แล้วไปต่อที่คิว เคสี่ร้อยพอได้ยิ้มก็เป็นสามสิบเรา อู้สวยมาก ไหลไหม โอ้ยห้าหมุนสุดท้าย ปึ๊บ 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 แบบว่าสวยจัด แบบว่าเปิดมาดีแบบสวยจัด ขออนุญาตขออนุญาตเบียดห้าสิบเลยนะคุณผู้ชมนะ ชิม ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บพอเพิ่มเบ็ดแล้วเอาเลย โอ้โหเราเป็นวาย ขอบโบขอบจอย ไหลอยู่ไหม ไหลอยู่ เร็ว ไปกันต่อที่สิบ ยังไง เฮ้ยสวยมาก เออก็ยังย้ำกันเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับผมนะไม่แนะนำให้เล่นตามแล้วก็ฝากกดไลค์กด sub ให้กันด้วยนะจ๊ะเออฝากเข้าไปไลค์ไป sub ช่องไอ้ชายคัมแบ็คสองแล้วก็ไอ้ชายคัมแบ็คสามกันด้วยนะคุณผู้ชม เออมีคลิปลงเหมือนกันครับผมนะก็คลิปนี้ on เสร็จก็น่าจะ on ต่อกันเลยอ่ะคุณผู้ชมช่องสองแล้วก็ช่องสามตามลำดับนะจ๊ะนะจ๊ะ อุ้ย แค่เลย โอ้ยไม่แต่ bet สามสิบแตกดีกว่านี้เยอะเลยนะเพื่อนแตกได้เยอะกว่า ไง น้อยหน้าไม่ได้นะเพื่อนนะ ลูกรักน้อยหน้าไม่ได้ไหลลื่นโอ้ยไปไปไปต่อเลย ปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยังไงโอเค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 แถวแรกขอเลยขอเลยขอเคแถวแรกเลย เพื่อนขอเคแถวแรกเลย เคมาแล้วเต็มแรกหนึ่งดอก แล้วยังได้อยู่ โอ้โหหน้าเคสวยๆคุณผู้ชมกับหมื่นสาม ครึ่งแสนไปแล้วจ้า ทุนหนึ่งพันวันนี้ โอ้ยสุดจัด เอาดิ เอาดิถุงทองเราเร็ว ไหลยู่ ปีเกมไม่มาเลยคุณผู้ชมแต่ข้างนอกอย่างสุด อย่างสุด เอาดิอย่างสุด อย่างไหลอะ โอ้โห มีให้เห็นว่ะเพื่อน มีให้เห็นว่ะ สวยมากสิบไปสวยๆแล้ว ยังไง เอออกงามๆ อุ้ยเจไม่เข้าแถวสามแต่ยังได้ที่วายอยู่ แล้วก็ยังไม่ได้เจอยู่ดี <laughs> เหลือเชื่อ เออปึ๊บ งามๆนะครับปั๊บ ซื้อเท่าไหร่ ถึงเวลาแล้วหรือยัง ถึงเวลาแล้วหรือยัง หมื่นห้า ถึงเวลาแล้วหรือยังคุณผู้ชม ขอเริ่มการออินณบัดนี้ ลุย scatter ห้าตัว อ้าวแล้วไงเพื่อน คือวันนี้เราเท่ามีเท่าไหร่เราใส่หมดเลยนะคุณผู้ชมออินทั้งเกมเลยนะวันนี้ คือมีละเริ่มมีละเริ่มเอาแล้วนะ เริ่มซัด ปั๊บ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 โอ้โห ของเทซื้อมาหมื่นห้า เพื่อน ลูกรัก เกมพีค โอ้ได้แล้วมันเอาคืนเหรอวะ ปกติข้างในมันต้องสุดกว่าป้าเพื่อน โอ้แต่แค่หน่อยได้ป้า ไหลโอ้ สองพัน แล้วสองมูลสุดท้ายด้วยแล้วคูณสิบเอายังมีหวังอยู่ ขอดอกเพิ่มสักดอกนึงอะ โอเคไหลหน่อยเพื่อนไหลหน่อย โอ้ หายไปหมื่นสองแล้วไม่อยากทำคอนเทนต์อย่างนี้เลยเพื่อนออินเนี่ย เดือดสองร้อยนะเฮ้ย ไม่เป็นไร ยาวๆไป ยาวๆไปเราต้องมีหวังไว้เพื่อน ทุนน้อยเรายังทำได้ทำไมทุนเยอะเราจะทำไม่ได้วะ ถ้าถ้าแบบ ไม่มี <laughs> ถ้าไม่ออินอ่ะ โอ้สวยมากครับคุณผู้ชมคลิปนี้ แต่มันต้องสวยมันต้องสวยเพื่อนคือมันต้องสวยอะแค่นั้นแหละคือมันต้องได้แล้วแหละ อ่าไม่ใช่จะซัดกูหมดตัวจริงนะ <laughs> เฮ้ยเหลือเชื่อคุณผู้ชม พี่เป็ดสองร้อยนะเพื่อน ซื้อทีละหมื่นห้าน่ะ อุ้ยแล้วโอ้ไหลลื่นไหลลื่นลูกรักลูกรักลูกรักไปเลย Go to the moon โอ้โห โอ้โห Go to the นรกอะตรงนี้ Go to the นรกแน่ๆนะตรงเนี้ย โอ้ โอ้ ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเรายังมีทุนอยู่เรายังมีหวังมีหวังเพื่อนมีหวังยังได้อยู่แล้วเป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้วไหลแน่ไหลแน่แม่จ๋า ยากมากแล้ว spin มาหนึ่งโอเค แล้วพวกแจก spin รัวๆไง แล้ว แล้วพวกแจก spin รัวๆไง โอ้ย ยากมากเออสิบมาอุ้ยหรือจะหรือจะ K แถวสองมาแล้ว J แถวแรกเข้า โอเค J แถวแรกเข้าแล้ว K J แถวสองมาเพื่อนลูกรัก เออ ถามจริง ตึงมากคุณผู้ชมข้างใน อ่าได้มาสองพันแล้วเอาไหลไหมเอาไหลนะเอาไหลนะคูณสิบเจ็ดนะเพื่อน ทำเป็นเล่นเอายังไหลอยู่ที่ K กับสิบเอาดิ แล้วคูณยี่สิบเอ็ดมาอู้ยังไหลอยู่ที่สิบโอเคโอเคโอเคมีหวังคุณผู้ชมมีหวังมีหวัง ก็ยังลบอยู่ดีว่ะเพื่อน <laughs> สปินมาหนึ่งอามูลสุดท้าย สุดท้ายไร้สุด สุดท้ายไร้สุดเพื่อน แล้ว โอเค พอได้ไปต่อ อุ้ยแล้วเคแถวสองเลยคือต้องจ่ายคือต้องจ่ายเท่านั้น มึงไปจ่ายแถวแรกแล้วเอาวายไปไว้แถวสาม <laughs> เดี๋ยวทุกดอกลบอยู่ดี ไม่เป็นไรไปเอาแม่งให้สุดมันต้องสุดเว้ย เลโก้ เลโก้ เลโก้เราต้องมีหวังคือกิเลนไม่ไม่เคยทรยศเรานะ คือแบบต้องเอาแล้วล่ะลูกรัก ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคุณผู้ชมนะคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับนะหรือชอบคอนเทนต์แบบไหนก็บอกแอดได้นะจ๊ะเดี๋ยวแอดทำให้เด้อหรือขอเกมมันเข้ามาได้คุณผู้ชมเกมไหนที่ทำให้หรือเกมไหนที่ไม่ได้ทำให้ก็ขออภัยด้วยนะครับผมเออ ปึ๊บ ยังไง ยังไงเพื่อน โอ้โห เหลือเชื่อ ปับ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  โอ้ยแล้วไม่ไหลด้วย ถามจริง ถามจริงโอ้มาแล้ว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 เปิดมาดี เปิดมาดี โอ้ยคูณสิบห้าแล้วโอเคโอเคโอเคพอมีหวังอยู่ผู้ชมกับอีกสี่หมุนเรา ลุยลุยลุยลูกรัก แต่ไม่พักเบรก เอาหน่อยเอ้ยกิเลน โอเคมีเจมาสวยๆแล้ว อยากได้ทีเคอยู่เอาละไงเป็นเรื่อง โอ้โหสิบก็ไม่เข้าเพื่อน ไปเข้าแถวแรก เอาคูณสิบเก้าไปดอกนี้ โอ้โห กำไรมาสี่ร้อยอะ <laughs> รวยชาตินี้ไปเอาให้สุด สี่มันต้องทีละสามหมื่นต้องจะสี่ร้อยเรา ออินคุณผู้ชมออินยาวๆเลยครับผมนะอยู่ในช่วงออินนะสำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่นะจ๊ะเออ ทุนหนึ่งพันบาทวันนี้คุณผู้ชม พูดแต่มันบวกมาเยอะมากแล้วนะ โอ้เพื่อน โอ้เพื่อน ซื้อมาสามหมื่น เป็นไงเป็นกันคุณผู้ชม <laughs> ลุย โอ้ว่าสะบัดเลย เกลือยาวๆเลยเพื่อน ไม่แตกยาวๆเลยเพื่อน ลูกรักปกติคือมันแบบไหลลื่นนะข้างในนะ อันนี้คือแบบ แปดว่ะ โอ้ยจะได้สามหมื่นหายไปกับตาเลยนะเพื่อนนะอีกห้าหมุนเนี่ย ลูกรัก ลูกรัก ขอที เฮ้ย ยังไงวะ <laughs> เป็นเรื่องเลยคุณผู้ชม กูโดนแล้ววันนี้กูโดนแน่ๆ โอ้ย เออมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยไม่หน่อยไม่นั่นแย่แย่แย่โอ้ย แย่แน่เพื่อน โอ้ หายไปสองหมื่นห้านะกลมๆเลยเพื่อน โอ้ยต้องสุดต้องสุดเพื่อนคอนเซ็ปต์เราคือต้องสุด เอาสุดไม่เอาทรงอยู่แล้วเราอะ <laughs> ก็ขออภัยในคำไม่สุภาพด้วยนะครับผมนะคุณผู้ชมนะก็อารมณ์เกมนะครับรับชมผู้ความบันเทิงเด้อเออแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยบันเทิงแล้วว่ะตอนเนี้ย คือเริ่มไม่ค่อยบันเทิงแล้วเพื่อน ไป กูหมดตัวแน่เลยวันนี้กูดูทรงแล้วคุณผู้ชม ดูทรงแล้วเพื่อนหมดตัวแน่ ลูกรัก โอ้จะทำปลาป๋าอย่างนี้ สิบโอ้โหไม่เข้าแล้วมึงจะเหลี่ยมทำไมวะเฮ้ย โอ้มีเคอยู่ลูกรักลูกรักขอเจแถวสองมางามๆพอได้ไปต่ออีกหน่อยต่อลมหายใจให้ป๊าป๋าสวยแล้วคิวแถวแรกมาแล้วผลักแถวสามเข้า เออยังได้ที่เคกับคิวอยู่โอเค ขอผลักแถวสามเลย โอเคยังไหลอยู่คุณผู้ชมยังไหลอยู่ยังไหลอยู่ ค่อยๆไปลูกค่อยๆไปค่อยๆไปเออสามหมุนกับคูณสิบเก้าเอามีหวัง แต่ขอดอกเบิ่มๆสปินโอเคต่อลมหายใจต่อลมหายใจพอได้ไปต่อ โอ้ยสวย โอ้ยแล้วสวยกับอะไรเฮ้ย คูณสิบเก้าโอเคสามพันงามมาก งามมากงามมาก สุดท้ายหลายสุดหลายสุดตัวร้ายตัวโต โอ้ มันเล่นกันอย่างนี้เลยเหรอวะคุณผู้ชม <laughs> มันต้องสุดมันต้องสุดเพื่อนคือมันต้องสุดเลยอ่ะ ออินยาวๆคุณผู้ชมวันนี้ ปึ๊บ จะได้รู้ว่าสุดแค่ไหน โอ้ข้างนอกไหลลื่นข้างในแบบ เค็มปี โอ้ซื้อมาหลายไม้แล้วกี่ไม้แล้วคุณผู้ชมได้นับปะห้าปะไม่ต่ำกว่าห้าไม้ปะ คือแบบ ลบเกือบทุกไม้บวกมา ไม้เดียวสี่ร้อยจำได้เลยเหรอ โอเคกลับมาที่สิบหมุน สิบพันสวยๆกับเคออกงามๆโอเคอาจจะมีหวังนะคุณผู้ชมไม้นี้อาจจะมีหวัง คุณผู้ชมเคยได้ยินคำนี้ป่ะครับ รอยยิ้มที่หายไปอ่ะ <laughs> โอ้เพื่อน นี่มันคือรอยยิ้มที่หายไปจริงๆนะ <laughs> แล้วกูตั้งชื่อคลิปชื่อนี้เลยแล้วกันคุณผู้ชมรอยยิ้มที่หายไปนะครับผมกับออิน <laughs> โอ้ต้นเกมมาอย่างเพลิน โอ้หรืออะไรอ่ะ เอาหน่อยด้วยเอาหน่อยเอาหน่อยลูกรักไหลลื่น โอ้ เหนียวจัด เคยได้ยินแต่เหนียวไก่แต่เย็ดไม่กิเลนเหนียวจัด โอ้ห้อยพระอะไรดิ ซื้อได้ปะ ผมไม่ได้เริ่มแย่เริ่มแย่ เริ่มแย่ไอ้ชายเริ่มแย่คุณผู้ชม โอ้รู้งี้น่าจะหนีวะ โอ้ แต่มันต้องสุดเพื่อนก็ยังย้ำคำเดิมว่าผมเอาสุดไม่เอาทรงเพื่อนอืม ปึ๊บ ปึ๊บสิบกับสามก็ยังไม่เข้าเอาดิ เอาดิ คุณผู้ชมนี่แหละถ้ามันไม่แตกคุณผู้ชม คือถ้ามันไม่แตกก็คืออย่างนี้เลยคุณผู้ชม ไม่ต้องสืบอะ โอ้โหเพื่อน ไอ้ชายกับรอยยิ้มที่หายไป <laughs> มันจะบ้าเหรอคุณผู้ชม โอ้ เหลือเชื่อจริงนะ อ่าแล้วสปินมาอีกหนึ่ง โอเค แล้วไหลไหม เอ้ย ไหลลื่นหน่อยติดหมุนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เพื่อน ยังไง ยังไง ปั๊บอ่าเริ่มมา เริ่มมา โอ้โห ร้องทั้งเกมอะเกมเนี้ย โอ้มันมาดีนะคุณผู้ชมสปินแต่มึงไม่ลั่นเลยนะสิมันแปลกเพื่อน เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกิเลน โอเคโอเคไหลหน่อยลูกรักลูกรักลูกรักเคมาสวยๆแล้วเป็นวายดอกนี้ เคไหลแน่ละมึงเอ้ยเออขอหน่อยเน้นๆหน่อยป่ะ ขอเน้นๆหน่อยป่ะ โอ้ยอีกหน่อยดิ เฮ้ยอีกหน่อยก็ไม่ได้เหรอวะ อีกสักลั่นไปอีกสักลั่นไป ลั่นไป พอต่อลมหายใจไว้ โอ้ยแล้วสปินมาอีกแล้วเหมือนให้กูอยู่ทรมานอ่ะเนาะ มาก็ไม่ลั่นเฮ้ยอ้าวลั่นนะคุณผู้ชมนะเอาทำเป็นเล่นไปแล้วมาจริง ไหลดิไหลลื่นไหลลื่นแล้วมีวายดอกนี้สวยๆไหมสวยๆที่ตัวไหนได้ที่สิบอยู่แล้วโอ้ยมีวายต่อโอเคได้ที่คิวอยู่คุณผู้ชมแล้วคูณสิบสามนะเฮ้ยทำงาน คือแบบเหนียวจัด เหนียวจัด แบบเหนียวจัด พันห้า อ๋อซื้อที่สามพันเนี่ย สามพันเจ็ดเหรอ สามพันเจ็ดเจ็ด สี่อ่ะ สามพัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณผู้ชมนะเป็นหกสิบละ ห้าโอเคโอเคโอเคเราขยับเป็นอย่างนี้ได้คุณผู้ชมเราจะออินไว้เราจะพยายามทำให้สำเร็จไว้ แปด พันโอเค ให้มันจบที่ตรงดีเลย กับ scatter หกตัว โอเคโอเค ให้มันรู้ๆกันไปเลยเพื่อน มา จะหมู่หรือจะจ่า โอ้ยังไงวะเนี่ย ยังไงวันนี้นะ เอ้ยแปลกแปลกแปลกๆ เริ่มแปลกๆแล้ว เฮ้ย อ่ะเริ่มมาลูกรักลูกรักขอ J แถวแรก K แถวสอง K แถวแรกมาสวยแล้วเป็น K พอเปลี่ยนเป็น K เลยสองตัวเนี้ย <laughs> อาจจะตึงหน่อยนะคุณผู้ชมนะอาจจะไม่ได้ชวนคุยเยอะนะครับผมนะ แต่ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็คอมเมนต์กันได้ครับผมนะเดี๋ยวมาเอาอินให้ดูอีกวันหลังคุณผู้ชม เก็บได้เว้ย <laughs> แต่ก็ไม่ควรทำบ่อยนะแบบเนี้ยมันแย่คุณผู้ชม ผมรู้สึกมันแย่ว่ะ ผมรู้สึกมันดำดิ่งว่ะเพื่อน เฮ้ยสวย ก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะครับผมนะลิงก์เพจที่หน้าช่องนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวแอดจะมีกิจกรรม หนึ่งพัน ซับนะคุณผู้ชมนะอย่าลืมเข้าไปกดติดตามไว้ด้วย เผื่อมีกิจกรรมจะได้ไม่พลาดครับผมเพราะว่าแอดแจ้งทางเพจเด้อเออแต่เพจก็ยังไม่ได้โพสอะไรมากหรอก มีไว้พอน่ารัก <laughs> เออ ปึ๊บ โอ้เพื่อน ยาวๆเลยวะโดนยาวๆ โอ้โห ก็เหมือนเดิมมันก็อยู่ให้กูทรมานแหละเพื่อนถ้าแตกก็แตกเลยว่ะถ้าไม่แตกก็ให้กูออกไปเถอะ โอ้เหลือเชื่อเอาแล้วสปินมาอีกหนึ่งเอาสิเอาแล้วเจลั่นนะเอาทำเป็นเล่นไป เอาเริ่มมา แล้วมีวายเอาสวยๆเอาไหลลื่นแล้วสปินมาอีกสองเอาแล้วเจ็ดพันแล้ว come comeback คุณผู้ชมแล้ว comeback is real โอเค แล้ว โอเคโอเคเพื่อนโอเค ไปกันจ้า มันจะจบที่เท่าไหร่กันวันนี้ โอ้ยออินเป็นเหตุสังเกตได้แหกไป แหกไปหลายหมื่นนะเพื่อนนะ อุ้ยแล้วเคมาสวยๆขอเลยขอไหลเลยขอไหลเลย ไม่มีทางไหนเลยเหรอวะที่มันจะกลับมาได้ <laughs> ดันมาหนึ่งหมื่น โอ้สุดจัดสุดจัด สุดจัด ไป เอาให้หมดเอาให้จบวันนี้ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะคุณผู้ชมนะ ไม่ใช่จะครึ่งจะครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย สำหรับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะอย่า อาจจะนานหน่อยคุณผู้ชมคลิปนี้ มันตึงอะดิ ออินออใจ อไหนไม่ว่าแล้วมาออิน โอเคเริ่มมา เริ่มมา สวยเพื่อนเป็นร้อยหกสิบนะ เอาหน่อยไว้วัยรุ่น ปั๊บ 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 ปั๊บเจมาสวยๆยังไง โอ้โห เหลือเชื่อจริงว่ะ เอาหน่อยเพื่อน เออเริ่มมา แย่ว่ะคุณผู้ชมแย่ว่ะ โอเคคลิปนี้มันก็นานแล้วแหละคุณผู้ชมนะก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมคุณผู้ชมที่เหลือก็ไว้ทำทุนต่อนะคุณผู้ชมกับช่องสองและช่องสามของเราเดี๋ยวไปดูกันต่อแบบต่อเนื่องเลยนะครับผมนะช่องนี้ก็น่าจะถือว่าเจ๋งแหละคุณผู้ชมเพราะว่าที่เหลือก็มีแค่ทุนนะอะ สรุปก็คือไม่ได้อะไรอะเพื่อนเออ โอ้โคตรแย่รอยยิ้มที่หายไปของแท้ว่ะเพื่อนเฮ้ยโอ้โหจากหกหมื่นเหลือหนึ่งพันจาก อ่าอย่าไปหาออินเด้อคุณผู้ชมเด้อเออฝากไว้ <laughs> โอเคครับผมก็รับชมเพื่อความสนุกความบันเทิงคุณผู้ชมไม่แนะนำให้เล่นตามสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องไอ้ชายคัมแบ็คไปด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมนะเออ อยากได้มากๆเลยกำลังใจคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย จ้า